こんにちはเมื่อวันก่อนผมทำวิดีโอเรื่อง pitch accent ของภาษาญี่ปุ่นคือเสียงขึ้นเสียงลงในหนึ่งคำ นักเรียนคนหนึ่งดูวิดีโอแล้วและถามผมว่าเซนเซในวิดีโออธิบายใช้คำนาม แต่ถ้าคำอื่นคำกริยาคำคุณศัพท์เหมือนกันไหม เหมือนกันครับมีเสียงขึ้นเสียงลงแล้วก็มี สองกฎจำได้ไหม <laughs> ก็เหมือนกันนะครับเอ่อคือ กฎหนึ่งคือเอ่อ ทุกคำเสียงที่หนึ่งกับเสียงที่สองไม่เท่ากัน เช่นเอ่อสึกุเอะ สึกุเอะโตะนะสึกุเอะว่าเอ่อเสียงขึ้นที่สอง แล้วก็ เอ่อ レストランレストランร้านอาหารレスเสียงลงที่สองเอ่อ 日本日本日本เสียงที่สอง ขึ้นเสียงที่สองทุกคำไม่เท่ากันอันนั้นคำกริยาคำคุณศัพท์ก็เหมือนกันเช่นถ้าคำกริยาอ่าเสือ ขาอุขาอุเสียงขึ้นขาอุแต่ว่าถ้ากลับ กลับบ้าน 帰る帰るเสียงจะลงที่สอง帰るถ้าคำคุณศัพท์อี ดีอีเสียงลง ถ้าอร่อย โออิชิ โออิชิโออิ เสียงขึ้นที่สอง เสียงที่สอง ไม่เท่ากันทุกคำเลย แล้วก็อีกหนึ่งกฎว่า ถ้าเสียงลงแล้วไม่ขึ้นอีกในหนึ่งคำ ไม่มีเสียงแบบไม่ชัดว่าภาษาญี่ปุ่นไม่มี accent แบบหมานะครับ เหมือนคำนามแต่โดยเฉพาะคำกริยา ภาษาญี่ปุ่นคำกริยามีหลายรูปใช่ไหมรูปเตะรูปในรูปดิกรูปให้กระทำรูปถูกกระทำรูปตั้งใจเอ่อ ทนจำหมดเลยเหรอ <laughs> ก็ซับซ้อนก็วันนี้เพิ่มอธิบายเรื่อง accent ของคำกริยาครับ ก่อนที่จะอธิบายรูปต่างๆถ้าพูดปกติปกติก็ ます ません ました ませんでした บอกเราปฏิเสธอดีตปฏิเสธอดีตอันนั้นทุกคำ accent เหมือนกันเลยครับโชคดีเนาะ <laughs> เช่นนะถ้า ます 買いますซื้อ買いますเสียงขึ้นที่สองและ ลงสุดท้ายสุครับ買います買いますไม่ใช่ว่าไข่มาすนะไข่ไม่ใช่ไข่ เสียงขึ้น買いますถ้ากลับ帰ります帰ります帰เสียงขึ้นります帰ります食べますกิน食べます忘れますลืม忘れますเหมือนกันครับ ถ้าปฏิเสธมาเซนนะมาเซนว่าเออ 買いません買いません買いเสียงขึ้นที่สองเหมือนกันมาแต่ว่าเออเสียงที่ลงว่าสุดท้ายอืครับ買いませんません買いませんเอ่อไม่ครับ帰りません帰りませんเหมือนกัน食べません食べません食べません忘れません忘れません忘れませんถ้าอดีตましたว่าเสียงขึ้นที่สองและลงที่しましたましましたましたครับเช่น買いました買いました買いました帰りました帰りました帰りました食べました忘れましたเหมือนกันเลยครับถ้าปฏิเสธอดีตปฏิเสธอดีตแค่เอ่อませんにติดでしたเฉยๆก็เลยเอ่อเหมือนませんกับ買いませんでした帰りませんでした食べませんでした忘れませんでした Accent ของますましたませんませんでしたนั่นทุกคำเหมือนกันเลยโชคดีแต่รูปอื่นไม่เหมือนแล้วแต่คำครับแต่ก็ทุกรูป accent เกี่ยวกับ accent ของรูปพจนานุกรมนะครับเช่นซื้อเขาเขาเขาเสียงขึ้นถ้ารูปพจนานุกรมเสียงขึ้นเขารูปเตะก็ขัดเตะขัดเตะเสียงขึ้นและในขาวานายขาวานายเสียงขึ้นเหมือนกันกับเมื่อเรียน accent ของคำกริยาต้องแยกกันว่าคำศัพท์ที่เสียงขึ้นนะครับคำศัพท์ที่มีเสียงลงนะครับเช่นเขาเขาอันนี้เสียงขึ้นคาริรุคาริรุอันนี้ก็เสียงขึ้นวาสุเรรุวาสุเรรุเสียงขึ้นแต่เอาเอาอันนี้เสียงลงคาเอรุคาเอรุเสียงลงทาเบรุทาเบรุทาเบรุว่าทาเบเสียงขึ้นแต่ว่าเสียงลงที่รุทาเบรุไม่ใช่ว่าทาเบรุทาเบรุลงที่รุครับหรือว่าเอ่อ答えるโคตาเอรุอันนี้ก็เหมือนกันโคตาเสียงขึ้นแต่เอรุรุรุลนครับไม่ใช่โคตาเอรุโคตาเอรุรุลนครับ คำกริยาที่เสียงขึ้นว่ารูปเตรูปในก็ เสียงขึ้นเหมือนกันครับ เขา ขัดเต ขาวานาย 借りる借りて借りない忘れる忘れて忘れないแต่ว่าถ้าคำกริยาที่มีเสียงลนรูปเตรูปในก็ หล่นกับ ถ้ารูปเต เสียงจะหล่นหนึ่งเสียงของเตครับ <laughs> ซับซ้อน ดูตัวอย่างดีกว่าคือถ้า食べますรูปเตว่า食べて食べてหนึ่งเสียงของเตคือเบใช่ไหมก็เลยหล่นที่เบ食べて食べてครับ食べる食べて答えるว่ารูปเตว่า答えて答えてคน หนึ่งเสียงของเตคือเอ 答えてนะครับ答えて読む読む読むรูปเตว่า読んで読んででででหนึ่งเสียงก็ว่าอืม読んで読んでครับ แต่ถ้าคำศัพท์สั้นๆเอ่อ 見るดูอันนั้น <laughs> ไม่มีหนึ่งเสียงก็ ลงไม่ได้ก็เลยเอ่อถ้า คำสั้นๆว่าเอ่อ ลงที่เตกับ 見るว่า見て見てลงที่เต見てกับ来る来て来てแต่ว่าไม่ใช่แค่นี้ <laughs> มีมีพิเศษด้วยครับ สับสนนะ <laughs> คือนะถ้าสองเสียงก่อนเทเป็นเสียง อะ อิ อุ เอโอ อืว่าเสียงจะลง สองเสียงก่อนนะครับ <laughs> คือนะเช่น帰る帰りますครับ帰るว่าเอ รูปเตว่าคาเอเต คาเอเต สองเสียงก่อนเตว่าเป็นเอใช่ไหม อันนี้เป็นคำพิเศษครับถ้าอย่างนั้นรูปเตว่า ลงที่เอครับ คาเอเต คาเอเต เป็นถูกต้องครับไม่ใช่ว่าคาเอเตนะ คาเอเตคาเอเอลงคาเอเต หรือว่ารัก愛する愛するるลง愛するรูปแต่ว่า愛して愛してอันนั้นก็เอ่อรูปแต่ว่าสองเสียงของอ่ะอาอีอีしてอีก็เลยอันนี้พิเศษไม่ใช่ว่าไอไอしてไม่ใช่ไอしてนะ愛してอาอีลงที่อีสองเสียงของกับ愛してยังไงก็ถ้ารูปพจนานุกรมหล่นรูปแต่ก็หล่นครับ食べて答えて読んで見て来て帰って愛してต่อไปรูปในว่าไม่ซับซ้อนเหมือนรูปเตครับถ้ารูปพจนานุกรมมีเสียงลงรูปในว่าเสียงจะลงที่ในนะครับเช่น食べるว่ารูปใน食べない食べないべなべなลงที่นะ食べない帰る帰らない帰เสียงขึ้นนะ帰らない帰らないลงที่นาครับ帰らない答える答えない会う会わない会わないครับวันนี้ซับซ้อนมากแล้วเอ่อวันนี้ point ว่าไม่ใช่แค่คำนามคำกริยาคำคุณศัพท์ก็มี accent เสียงขึ้นเสียงลงเหมือนกันและถ้าคำกริยาถ้าพูดเอ่อますませんましたませんでしたทุกคำ accent เหมือนกันเลยแต่ว่ารูปอื่นไม่เหมือนแต่ว่า accent ว่าเกี่ยวกับรูปพจนานุกรมเนี่ยก็เลยต้องจำรูปพจนานุกรมก่อนและถ้ารูปพจนานุกรมเสียงขึ้นรูปเตก็รูปไหนก็เสียงขึ้นเหมือนกันถ้าเสียงลงก็เตไหนก็มีเสียงลงครับวันนี้ไม่สอนแต่มีรูปอื่นด้วยรูปอื่นก็เหมือนกันเสียงเกี่ยวกับรูปพจนานุกรมครับยังไงก็เรื่องที่ยากมากไม่ใช่เรื่องแบบอ๋อวันนี้เรียนแล้ววันนี้ทำได้แล้วไม่ไม่ใช่แบบนี้ต้องใช้เวลานานนะก็เลยอย่ารีบค่อยๆเรียนค่อยๆจำ <laughs> นะครับจะ頑張ってください <laughs> じゃあまた。